คงเส้นคงวามาตั้งแต่ตอนที่เราเปิดการแข่งขัน
มาแล้วฮะแล้วทางดูไว้แบนไม้น่าจะเป็นไม้สามปากฉลามหนึ่งนะเอ้ย
และถ้าเกิดเซริวทำได้ดีอีกสักเอาว่าไม่ต้องถึงสุด
เออถูกต้องฮะ
สุดท้ายปลายสุดเลยก็ได้ฮะแต่คือ
สวัสดีครับลุง
ขอดีๆสัก สามสี่สัปดาห์เนี่ย
น่าจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ผมว่าค่อนข้างจะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
confirm แล้วในการผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปสำหรับทีมนี้มาดูในส่วนของการแบนเฟกกันกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ในแผนที่สันติชอครับ
อะไรอ่ะเป็นไรครับ
เจเคแข่งวันไหนอีกสองวันปะ
ทางด้านของดูไว้นะก็เรียกว่าแบนไม้ทิ้งไปก่อนเลยครับ
พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
เซริวมาก็
สมัยพี่
ครับ
แน่นอน
ผม
วันพฤหัส
มานะในแบบเซนชอแบบนี้ก็ผมก็เป็นการ
stream YouTube
โห
ลุงแม็กยังเพิ่งนั่งเครื่องไปเยอรมันอยู่เลย
ปักหลักสามไม้พูหนึ่งเหมือนเดิมเลย
อืมนะก็เป็นอาวุธที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษเลยครับสำหรับไม้พูใน
แล้วตอนนี้ช่องอะไรอยากรู้
นี้หลาย ๆ ทีมที่
งง
มีปล่อยหลุดไปบ้างก็เห็นประสิทธิภาพของมันแล้วนะฮะคือจังหวะ
ไอ้เหี้ยนี่สรรห
มึง
ในการเดินเกมไม้
า
นั่งไป
หน้าเนี่ย
โอ้โหพี่เอสก็นั่งไปตอนสมัยเขา
แม้จะยาก ๆเลย เนี่ยพอคู่นี้เนี่ยออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่
มอะไรฮะมสองมั้ง
มาหนึ่ง
บอกไปในอีจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยมาครับ
มหนึ่งอายุสิบสามอ่ะ ตอนนี้ก็สามสิบแล้วอะ
สำหรับเกมแข่งขันในครึ่งแรกนะครับซาริชอ
มึงต้องอายุเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
เออ
คู่นี้ระหว่าง
ไอ้เฮียมึงต้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตแบบเข้าถึง
ซ้ายมือแล้วก็
YouTube ยากมากเลยนะกูอยากรู้เหมือนกันช่องมึงคือ
เซริวครับฝั่ง
เออ
ช่องอะไร
โอเค
พี่เอกยังไม่ได้ stream เลยตอนนั้นอะไอ้เหี้ยพี่เบย์ก็ไม่ได้ stream นะยุคแรกๆอะมึงคือใครเนี่ย
มาต่อเลยครับในเซริวครับ นี้เซริวได้ ไปเกาะแบบพวกประมาณแบบเอ็น
ไอ้ตีกี่นาทีแล้วห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ด
ของ เดียกอได้เลยนะครับตอนนี้อีกสามแต้มครับ
ห้าสิบหก ห้าสิบห้า
สมัยแอล
เพราะว่าตอนนี้เซ
เค
ไอ้
ริว
เอส เอ็มดี
ตีกี่นาที
แต้มนะครับหมายความว่าวันนี้
M อะไรครับพี่
ถ้าเขาได้สามแต้มเขาจะนำเอซัไปก่อนนะ
ห้าสิบ สี่สิบเก้า
โอ้โห
สี่สิบแปด
แล้วก็ วัดกัน
สี่สิบเจ็ด
เกมท้ายเกม
น้องห้า
สี่สิบหก
เลยนะว่า
สิบสองอยู่เลยอ่ะห้าสิบเอ็ดห้าสิบ
จะเท่าหรือจะเลย
สิบเก้า
อ่ามึงมึงนับไป
หรือจะ
สี่สิบแปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่สี่สาม
น้อยกว่าอะไรยัง
โอเค
สี่สอง
ไงนะฮะแต่ตอนนี้ต้องมาโฟกัสกันก่อนเลยครับ
โอเคละ
เอาละจังหวะนี้เปิดมาสิบนาทีนี้ต้องมารอลุ้นกันแล้วยูดูไว้ยูสิบเก้าอุ้ย
สำหรับเกมแข่งขันในคู่นี้ฮะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเลยครับในส่วนของ airdrop กล่องแรกตรงนี้ครับสนุกเกอร์มาบัมรถไว้ก่อนแต่ตรงนี้เห็นเสื้อดำๆเหมือนจะเป็นทางของเซริวเลยคุณผู้ชมครับที่สามารถ
อุ้ยอ๋อแต่ทางเซริวมาถึงก่อนนะ แล้วคริสโตเฟอร์เก็บแล้ว ยังไงดีอะสนุกเกอร์และเรียบร้อยแล้วเซริวเก็บแอร์ตรงไวจัดเลยอะ
เข้าไปประชิดกล่องก่อนได้แล้วเป็นทางของคริสโตเฟอร์เลยครับที่เอา airdrop กล่องแรกไปให้กับทีมทางเซริว
แม่เอาแล้วทางคริสโตเฟอร์เก็บไปแล้วจังหวะนี้
มาก่อนสนุกเกอร์ต่อยไปต่อยมาไม่ให้เวกันเล่นเลยเลยครับสนุกเกอร์แล้วโดนปืนยิงตามไปอีกหนึ่งเหมือนกันเลยครับทางด้านของเซริวมาเคลียร์ไปตัวเองให้หมดก่อนนะตามจับตามไล่บี้กันมาก่อนเลยครับสนุกเกอร์วนมาใหม่สนุกเกอร์นอนล้มมาแล้วนะสนุกเกอร์บอกขอยึดรถแล้วกันแบบนี้แม่เห็นแกยิง airdrop
และมาไฟตรงนี้สนุกเกอร์เจอเวและคริสโตเฟอร์ทางฝั่งเซริวลุมยำแล้ว ดูไว้กำลังโดนไล่บี้อะ จังหวะนี้ต้องหนีมาก่อนครับดูไว้ยี่สิบเก้าฮะเพื่อให้เสีย
User was moved
เก่ง
ผู้เล่น
out of your channel.
เหลือเกินกลับแล้วกันครับสนุกเกอร์ไป reset กับเพื่อนครับ
นั้นน้อยที่สุดฮะ
ใช่ไม่เสี่ยงที่จะเล่นต่อว่าถ้าเกิด
ยังไงดี ยังไงดี
ไปพลาด จังหวะ
User was moved out
เสีย
แรก
of your
airdrop
เนี่ยแล้ว
channel.
ไปแล้วฮะ
เสียผู้เล่นเนี่ยอาจจะมี โอกาสที่ทำให้เป็น
User was moved out of your channel.
การบุกของทางเซ ริวเลยก็ได้ครับ
User was moved out of your channel.
แต่อย่าว่ากัน นี้เป็นทางของจงเลยครับที่ไปเปิด
User was moved out of your channel.
first kill
สนุกเกอร์ ฮะ
ให้กับทาง
User was moved out of your channel.
ดี พีเดอร์ไนทีมาได้ก่อน
Your channel.
โอเคฮะเขาไปซ้อมกันแล้วฮะ
kill แรกแล้ว double kill อาห้าแล้วเป็นเพื่อนตัวเองเฮ้ยแล้วเป็นเวสวนมา
โอ้โห
เรียบร้อยเลยน่าจะเป็นจังหวะการ
แล้วเอ้าแล้วจงเก็บดุกดุยแล้วเว เก็บจง
User was moved out of your
เอา
เปล่า
channel.
ยังไง กันดีไปสู้ตรงไหนแล้วทำไมไม่
User was moved out of your channel.
ออกมาเก็บของที่ไปก่อนนะครับทางของไว้อันเดอร์สิบเก้าครับสนุกเกอร์ครับมาโซนไปที่รอบหลังนะไล่เคลียร์กันไปก่อนครับกับบาก้าครับเก็บกล่องไอเทมมาเพิ่มเติมได้ครับ
จับภาพให้ผมไม่เห็นล่ะเฮ้ย เอาสู้แล้วเฮ้ย ตะกล้อง เออ ยังไงสัญญาก็จะจับสนุกเกอร์ที่กำลังเก็บ airdrop อยู่แล้วแม่
นี่เลยครับต้องเติมของจ้องกันหน่อยครับเพราะว่า
สงสัยตากล้องกินน้ำอยู่
ไปพลาดนะครับใน
โอ้โห ไม่ยอมเปลี่ยนเลยฮะ
airdrop กล่องแรกครับตรงนี้เป็นทางของเว
แม่งงเหมือนกัน
ลงมาเปล่าๆ
ปั๊ม
ให้ดูทำไม
ไม่ชนซะหน่อยนะฮะตรงนี้ที่รถมันเป็น curve นะครับ
แม่ เอาฮะยังเก็บ airdrop อย่างต่อเนื่องครับยังไม่มีอะไรครับ
สนุกเกอร์มาหาก่อนครับตรงนี้
ยังไม่มีอะไรครับใครจะฆ่ากันตายก็ไม่รู้อะแต่ขอจับภาพปืนเกตอันดับก่อน
มาบอลตั้งใจขึ้นรถกันยากหน่อยเลยครับทางด้านของเซริลเวก็ยังขึ้นได้นะ ไม่ใช่ปัญหาอะไร
ใช่ครับ
มันลุ้นอุ้ย
มากครับแล้วชิปเปอร์จะกลับไปที่ธง A ของตัวเองก่อนครับดูไว้ครับต้อง
แล้วทางเซริวใส่
set fight นะ เพราะว่า
ใส่เสื้อแก๊งเก่าด้วย
เซริลไฟแรกก็จะมาบุกแน่นอนแล้วเลยครับท่านผู้ชมฮะ
ใส่สัญลักษณ์แก๊งเก่าด้วยฮะระหว่างเซริว
ใช่ครับโอ้แต่ดูตอนนี้ครับบอสครับคือ
เฮ้ย
ค่อนข้างน้อยครับมีแค่ห้าคนเท่านั้นที่เราเห็นในจอตรงนี้นะถ้าเกิดอยู่ดีเซริวแก
มันใส่เสื้อเวสเทิร์นด้วยว่ะ เอ อ แม่ หวนคำนึงคิดถึงหาเลยฮะ
หูดับหูร้อนแล้ววิ่งบวกมาเลยเนี่ยก็มีโอกาสอยู่นะฮะ
แม่
ใช่ครับแล้ว
ไม่รู้ว่าจะ
ระหว่างเซริวนี่แม
มาแล้วด้วยนะที่ดูไว้มาแล้วด้วยนะนั่นน่ะ
เปิดไฟแรกกัน่ตอนไหนมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ยังไงดีฮะ
เฮ้ย
แต่ว่าดูไว้เหมือนไม่สู้ฮะอ้อมหลังมาก่อนครับหลบ
คิปเปอร์
fight ก่อนนะ พยายามไม่ fight ชนข้างหน้าเลยครับนี่ฮะ
เนี่ยคนเขาจะเขาจะคนที่เจอคุณปะ
มาแล้วฉลามครับไล่กันมาก่อนครับ
ชิปเปอร์คนนี้ปะ
หนีมา
ใช่ใช่ใช่
สามารถ
อ่าโอเค
ใช่ใช่
กับทางด้านของเวด้วยครับแล้ววินเทอร์ลงไปสองเหมือนกันเลยครับฉลามวนออกมาก่อนฝั่งนี้ต้องดูว่าปืนใครยิงล้มก่อนแล้วปืนใครล้มมาหนึ่งครับทางด้านของเซริลครับต่างคนต่างล้มไปนะดูไว้ก็โซนพื้นที่ไว้ไกลๆแบบนี้ก็ยังไม่เข้านะรอจังหวะอยู่แล้วมานะทางด้านของวิทย์ครับ
ครับผม นี่ครับมาแล้วฮะสำหรับเซริวว่าเวทเทิร์น เวทเทิร์นเข้ามายังไงดี ยังไงดี ฉลามฮะนั้นชอบงับคุณส่วนผมนั้นชอบคุณงับไอ้จงไอ้จงมานี่เดี๋ยวนี้โอ้ฟอสกับ
นี่ฮะเราจงรอรับอยู่ไม้แรกตรงนี้ยังไงยังจะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูกองมาลุมปากฉลามจงแล้ววินเทอร์เก็บดุกดุยไปแล้ววิทเก็บวิต้าและจงเก็บบางแซมจงเก็บฟอส
เหวี่ยงจ่าย damage มาแต่วิ่งโซนมาแล้วเป็นของวินเทอร์ในเกมเก็บดูไม่ได้วิทเก็บทางวิซ่าไปอีกแต่จงเก็บมาสองทีตรงนี้เป็นทางของบางแสนแล้วฟอร์แล้วชิปเปอร์เวททางวินเทอร์ก่อน
เอาแล้วชิปเปอร์เก็บวินเทอร์เลยอะเอาแล้วตรงนี้
ไหลต่อเนื่องมาแลกตัวผู้เล่นกันไปสองต่อสามเลยครับพยายามจะจุกหลบกันอยู่แล้วจงมาหลบหนึ่งหลบสองมาคูคองต่อยตัดมาแล้วปากฉลามมาประชิดไหมแต่วิ่งเลยมาแล้วโฟกัสรอเลย
ดูไว้กับทางฝั่งเซริวใครจะพลาดก่อนอุ้ยแล้วหลบไปหนึ่งดอกกูกล้องหลบสวยจัดแต่เซริวมันผู้เล่นเยอะกว่าแล้วทางดูไว้มันไปไหนกันหมด ดูไว้ไปไหนกันหมดและโอ้โหแล้วปากฉลามต้องมาซ้ำปากฉลามมัน
ทีมาหนึ่ง สอง
ไม่ลงด้วย
สามเราจะมีไหมธงแรกเจ็ด
ทำไม่ได้อะ
ไม่ลง
นาทีแล้วแล้วจ้วงมาตรงนี้เป็นทางของลมเหนือเก็บทางสกายไปได้เลยครับแล้ววิ่งไหลโฟกัสเข้ามาจ่าย damage มาจนทานเล่นต่อไม่ได้โดนปืนปืนยิงเบรกเอาไว้แต่ต้องให้ดีข้างหลังมีฟอสมาเก็บจงไปอีกเลยครับเคลียร์ตัวผู้เล่นรัวๆเลยครับเซริว
จังหวะนี้แล้วลมเหนือเก็บสกายไปอีกหนึ่งและดูไว้มาเต็มเลยจังหวะนี้เอาเซริวหายไปหมดเลยยังไงดีแล้วลมเหนือเก็บสตรีมแล้วฟอสเก็บจงกันเต็มหัวเลยจังหวะนี้ยังไงดี ยังไงดีดูไว้ตายไปสามแล้ว
เอาละครับผมแล้วคริสโตเฟอร์ก็ได้กลับมาที่มาเป็นความแอนเพิ่มเติมนะทางด้านของคริสโตเฟอร์ส่วนเซริลเลยครับลาวิสไปเก็บบาก้ามาได้ครับโอ้ยลงมาก่อนโจทานยังมาอยู่ด้านหน้าของของดูเอง
ดูไว้ตายไปสามแล้ววิทเก็บบักก้าไปอีกตายไปอีกสี่ และเซริวโถมขึ้นมาที่ธงเอทางฝั่งดูไว้แล้วแต่ยังไม่เก็บจังหวะนี้โอ้
โอ้โ
มาแล้วฟรอนเก็บโจ
โหแล้วฟอสตี
หย
ทานไปเฉยเลยครับรอบนี้ไม่ได้เล่นนะโจทานครับ
โจนาธานเต็มหัวเลยฮะ โอ้โหแล้วดุกดุยเก็บวิทแล้วฟอสเก็บชิปเปอร์อีกอะโอ้โหฟอสมันโคตรโหดเลยว่ะ
เอามากันต่อนะลมเหนือเก็บธงเอมาแล้วด้วยครับดูเก็บวิสไปแล้วฟอนเก็บชิปเปอร์มาได้ครับเอาละฮะซาโนมามากี้เราจะมาอนิเมะอยู่แล้วนี่ซาโนบอกขวางไม่ให้ก่อนครับลมเหนือเก็บยาวมาแล้วเรียบร้อยเลยครับธงแรกจากเซริวมาแล้วอย่างนี้ผมเชื่อว่าเซริวเก็บกลับไป
ฟอสมันโหดได้ใจจริงฮะ แล้ววิต้าเก็บธันวาไปฮะและเซริวกำลังจะได้ธงแรกและเรียบร้อยฮะแล้วฟอสเก็บซูก้าและดุกดุยเก็บฉลาม
reset แน่นอนครับแบบนี้ครับ
ลมเหนือเก็บธงได้ไปฮะตอนนี้เซริวนำมา
อืมก็ไม่แน่ฮะ
โอ้โห
ก่อนนะห้าต่อศูนย์แล้วฟอสเก็บมักกี้
น้องบอสเพราะว่าแกเคลียร์ตัวผู้เล่นรัวๆเลยแล้วฟอสแกยังมีชีวิตอยู่แล้วเก็บไปถึงห้า kill แล้วด้วยกันเลยครับเปิดเกมนี้มายังไงฮะรอจังหวะไม้แทรกอยู่ต้องจุกหลบมาก่อนเลยครับไม่เสี่ยงครับดุกดุย
ดุกดุยเก็บเวยังไงดีเอายังไงแล้วตีหลังเพื่อนจังหวะนี้หวังให้โดนหัวระหว่างดุกดุย และทางเซริวคุมธงดูไว้ยาวเลยแล้วบางแซมเก็บโทมัสนิดเก็บสนุกเกอร์
วิ่งไหลมาแล้วขอต่อมาเป็นทางบางแซมแล้วปังฉลามไปเก็บทางโทมัสได้แล้ววิกเก็ตทางสนุกเกอร์มาต่อเนื่องเลยแบบไวๆแล้วบูติดต่อมาแล้วเรียบร้อยเลยครับซาโนกับปิดคิวเก็บทางดุกดุยได้ฮะสองคิวตรงนี้สองคิวตรงนี้วิสตาบางแซมต้องรอสอจังหวะสองมาบางแซมเก็บลมเหนือได้ก็จริงแต่ตรงนี้ตัวผู้เล่นของทางเซริวมันเยอะจัดแล้ววิ่งถอยหลังลงมาแบบนี้จะรอดไหมครับบางแซม
ทางฝั่งดูไว้อายุสิบเก้าโดนปักเต็มคอเลยซาโนะเลยอะมา โอ้โห บอกแล้วนะผมบอกแล้วนะเราวิทเก็บวิตต้าบางแซมเก็บลมเหนือไปและเหลือบางแซมคนเดียวต้องวิ่งมาก่อนนะโอ้บอกเยอะเหลือเกินไม่ไหวแล้วโว้ย
บางแซมนี่เป็นคนที่เรียกว่าโดดเด่นในการเล่นของดูไว้มากๆเลยครับตั้งแต่ใน
ไปแล้วจ้า โอ้โห โถมกันมา
อาทิตย์ที่แล้วแล้วด้วยเลยครับทางด้านของบางแซมนะ
แม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
่
ปวดมากอยู่แล้วก็
คุณตีไฟท์ดูไว้แต่ชนะแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไว้ก่อนได้แล้วมีเพื่อนตามมาแต่ว่านี่ฮะเซริวเป็นระเบียบมากครับไม่ได้ครับต้องกลับดีกว่า reset fight กันหน้าธงครับแบบนี้ไม่ไปผีผามสู้นะ
ไปดูไว้ชนะอย่างที่ผมบอกฟอสนะคนนี้เลยฮะไอ้ดูไว้ไปสามสี่ตัวเลยฮะ ตีหมดเลย จะได้แล้วด้วยแล้วเ
มาสับก่อนสายสอง เอช พี ที่เหลืออยู่แล้วเรีย
โอ้โห
อ้าไม่ได้เอ้า
บร้อยเลยครับวิปิดคิวให้ครับตรงนี้ชิปเปอร์เก็บธงให้กับทีมไม่ได้เลยครับ
ตายก่อนนะวิทย์ทนบาดแผลชิปเปอร์เทมบาดแผลไม่ไหว
อืม
แต่คริสโตเฟอร์ยืนฟรีๆเลยตัดภาพมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยเลยธงที่สองของทางเซริลมาแล้วขึ้นนำไปที่สิบต่อศูนย์แล้วห้านาทีตรงนี้ครับเซริล
และคริสโตเฟอร์ยืนเก็บชิวๆล้านวิวได้ไงเป็นสิบต่อศูนย์แล้วครับผมบอกคุณแล้วไง ผมบอกคุณแล้วไงแม่ และจงเก็บฟอสไปอีกหนึ่งแล้วลมเหนือเก็บมาร์กี้ลมเหนือเก็บมาร์กี้ลมเหนือมาสับต่อเจอสตีฟสับไปอีกหนึ่งแล้วหัวหน้าทีมเซริวไม่เคยน้อยผิดหวังแน่แล้วจงเก็บวินเทอร์ลงไป
มาต่อทางของลมเหนือไปเก็บมาร์กี้มาแล้วเลยครับท่านผู้ชมฮะ สนุกเกอร์ไปได้ก่อนที่เราเพิ่มเติมนะลมเหนือตามสับอยู่เหมือนกันสตีฟจังหวะนี้ ตบตามเข้ามาที่หลังสตีฟลมเหนือมุดยาแต่ว่าโดนปืนยิงตัดมาให้ก่อนเลยครับจงเก็บวินเทอร์ไว้ก่อนแล้วสตีฟได้สับคืนบ้างเข้าตีเข้าขวาลมเหนือปั๊มยาสวนปั๊มยาสวนอยู่แต่ว่ามีปืนยิงตัดให้ลมเหนือยังไม่ตายเลยครับวิสต้ามาตามสับเพิ่มเหมือนกันลมเหนือรอดออกมาเฉยเลยพี่โบ๊ท
และจังหวะนี้ลมเหนือโดนสับแทนตายรู้ไหมและจงเก็บกูกล้องมาอีกอะเอาดิจงก็บอกกูก็มาเหมือนกันนะไอ้เหี้ยลม ไอ้ลม ฉลามเก็บสกายไปฮะจังหวะนี้ลมเหนือต้องโกยหลุมมาโกยวัดหน้าตั้งไปแล้วจ้าดีก่อน
อืมนี่ฮะ ด้วยความที่ว่ามีเพลนะแกปั๊มสู้เลยเลยครับแล้วแบบนี้น่าจะกลับแล้วครับเซริวครับไม่
แม่ต้องกลับมาเซตนะทางฝั่งเซริวเองก็ต้องกลับมาเซตครับเพราะว่าทรัพยากรก็ใกล้หมดเต็มที่แล้วก็เหลืออีกสามสิบวิ airdrop ลูกที่สามกำลังจะเกิดใครจะเป็น
ไม่เสี่ยงที่จะเล่นต่อในพื้นที่เพโซนของฝั่งดูไว้ครับสิ่งที่ทำได้ในช่วงเฟสแรกต้นเกมเนี่ย เนี่ยลมน้อย
ต้องตั้ง delay ด้วยเหรอ
คนได้
ขึ้นนำไปก่อนสิบต่อศูนย์นะ
ใครจะเป็นคนได้ครับ
นี่คือความเป๊ะของเซริวเลยฮะเป๊ะปุ๊บเป๊ะมากนะ
ยังไงดีครับผม มา
เราต้องตั้ง delay ด้วยเหรอตี
ครับ พอเคลียร์ได้พอเริ่มเที่ยงความไฟก็เริ่มกลับมา
มาเอาไม่ต้อง คุณยัง
reset แล้วไม่ได้ฝืน
ไม่จบเรื่อง delay เหรอครับผมเนี่ย
ไม่มีคนมีคนมาเพียมาเขียนนะแต่ลุง
เลยครับ ก็เลย
ใช่ครับ
ไม่ตั้ง delay ไม่ระวังโดนไอ้นี่นะโดนโดน
ว่าไม่ได้ไม่ได้ทางฝืนไฟกันต่อแล้วเนี่ยฟิกเวเอาไว้
โอ้โห
หักคะแนน
ของเซริวเพราะว่า
ไม่เป็นไรอะหักไปเลยครับผม
อยู่ในช่องของตัวเองนั่นเองตอนนี้เวต้องเรียกเพื่อนมาช่วยนะเพราะว่าตัวของเองนี่เริ่มมีการโดนบุกเข้ามาบ้างเลยครับตังแซมกับสตีฟไปก่อนฝั่งนี้ดุกุยครีมาเจเต้
จะหักหักหักไปเลยครับผมยังเถียงไม่เลิกสี่สัปดาห์ห้าสัปดาห์ก็ยังคุยเรื่อง delay อยู่เนี่ยแหละครับผมแม่
อืมเนี่ยเอาคืนมาบ้างเหมือนกันอะไรครับสำหรับทาง
ผมใส่อีกอะ
ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า ครับ
โอ้ถ้าเราจะโดนหักคะแนนเขาหักตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์ที่ห้าแล้วคงเหลือศูนย์แล้วฮะเข้ารอบก็ไม่ต้องเข้า
แล้วเหมือนจะเป็นสัญญาณการบุกต่อไหมเพราะว่ามีหนึ่งคนวิ่งไหลเข้าไปด้านหน้าธงเอของฝั่งเซริลแล้วเลยคุณผู้ชม
นะครับผม
ประธานครับเปลี่ยนมาเล่นไม้วันนี้ยังไงเจอฟอสดักรออยู่จะเสี่ยงไม่เสี่ยงแล้วเคาะมาตรงนี้เป็นฟอสได้เก็บทางจงไปแล้วเราบีไปเซทางสนุกเกอร์มาอีกครั้งหนึ่งเลยฮะ
แล้วฟอร์สเก็บจงมาแล้วฮะ แล้วก็วิทย์เก็บสนุกเกอร์ไปอีกหนึ่งละแล้วทางฝั่งเซริวบับมาอีกแล้ว
วิ่งไหลเข้ามาแล้วฟอสพยายามจะจ่าย damage แจกอยู่แล้วเหวี่ยงไม้จังหวะสองรอฟอสมาสตีฟแบมาเชเต้เข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเหลี่ยมนี้ร้อยเปอร์อยู่แล้วเลยครับฟอส
ยังไงดียังไงดีแล้วฟอร์สเก็บสตีฟอีกแล้วอู้ฟอร์ส ฆ่าไปแปดแล้วนะ
ฟอสรอฟอสรอแปดทีไปแล้วเลยคุณผู้ชมทีมาจนทานพยายามจะแลกจังหวะอยู่มาแล้วสวนหายเลยโจนาธาน
นี่ยังไม่หมดค่าไปแปดแล้วตีอีกตีโจนาธานเก็บฟอร์เอาโจนาธานไปขี้ฟอร์สเต็มหัวเลยอะแม่
เอาเลยครับในทางด้านของดูไว้มันชนะไปได้บ้างเหมือนกันนะฝั่งนี้มาคือเปอร์
และฉลามเก็บบังแซมไปอีกหนึ่งแล้วต้องรีบชุบฟอร์สขึ้นมาครับคุณกองบอกว่าตัวสำคัญจะขาดไปได้ยังไง
เปอร์ยังไม่เก็บทางด้านธงของเซริวมาบ้างเหมือนกันเลยครับถูกปืนเล่ตามสับหลังไปวินเทอร์ต้องออกมาก่อนฝั่งนี้มีมาร์กี้มาตามไล่เหมือนกันเลยครับถูกวิสับมาฝั่งนี้ชิปเปอร์ยังนอนอยู่นอนอยู่แล้วธงหักก่อนแล้วดูไว้เป็นห้าต่อสิบยังตีเสมอขึ้นมาได้บ้างครับ
และดูไว้จะเก็บธงเอเลยครับเก็บธง A หรือเปล่าเก็บธงอะไรไม่รู้วะอาจจะเก็บธง A ครับผมเลือกที่จะเก็บธง A ตีตื้นมาห้าต่อศูนย์ห้าต่อสิบครับผม ยังไงดี
เอาเลยครับมีโอกาสนี้ท่านผู้ชมครับจากโบนัสที่เหลืออยู่สามทีตรงนี้แต่ถ้าเกิดไปเสียตัวผู้เล่นในจังหวะท้ายๆเกมแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยครับสามคิวไป
ยังไงดียังมีโอกาสสำหรับทางดูไว้เดอะดีเจนนะครับผมเอ้ยดูไว้เดอร์สิบเก้าฮะ แล้วโอ้โหแต่ทางฝั่งเซริว kill feed มาแต่ทางเซริวทั้งนั้นเลยแล้วมาอีกเป็นขบวนเลยเซริว
จากฉลามวินเทอร์แล้วก็ฟอร์สแล้วเหลืออยู่สองคนนี้จะกลับได้ไหมจะกลับได้หรือเปล่าแต่ไม่น่าได้แล้วเลยครับชิปเปอร์ครับ
ยิ่งกว่าบีที เอส เอ็ม อาร์ซีรวมกันเนี่ยฮะและคริสโตเฟอร์เก็บทางฝั่งชิปเปอร์อีกหนึ่ง
damage ตรงนี้มันเยอะเกินไปฮะเนี่ยโจนาธานคนสุดท้ายพยายามจะใส่ damage ดูแล้วเก็บทางฟอสไปหนึ่งแต่ปั๊มเพนหลบมาโดนปืนยิงเบรกจังหวะมาประฉลามเข้ามาจ่อรออยู่และประชิดไม้ไม้ไหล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 มาด้านหลังมาเชเต้เข้ามา track รอแล้วจ่าย
และเหลือคนเดียวเหลือโจนาธานไม้โจนาธานโอ้โหตีฟอสไปอีกสอนให้รู้ว่าฟอสไม่ได้ตึงโจนาธานตึงกว่าแม่ เอายังไงดีต้องลุมนะต้องลุมเท่านั้น
damage คืนมาหน้าธงนี้เรียบร้อยเลยครับวินเทอร์
ต้องลุมสับเท่านั้นนะเรียบร้อยเลยฮะวินเทอร์เก็บโจนาธานไปและเซริวเลือกที่จะเก็บนำทิ้งห่างเป็นสิบห้า
โอ้ combo กันไว้กันมาเต้เลยครับแบบนี้ครับทางด้านของวินเทอร์ครับแล้วไหลต่อเนื่องมากูคงจะมาเก็บธงต่อเนื่องเป็นสิบห้า
ต่อ
ฮะ
สามธงก็ไม่ทันต้องเก็บสี่ธงอะซึ่งมันไม่มีเวลาเหลือแล้วฮะ
นี่ฮะ ดูฮะเอาว่ารูไหนนี่ก็เจอ โอ้แน่นเลยฮะแน่นๆเลยคุณผู้ชมมีบอกวิ่งหาจังหวะอยู่
และเอ หมดแล้วด้วยฮะเก็บไม่ได้ฮะเรียบร้อยเลยฮะ
ไม่รีบไม่ร้อนไม่รออะไรแล้วนี่ไงไหลมาเจอแล้วฮะจังหวะฉลามวันนี้ต้องเอาสนามมาตัดสักหน่อยแล้วสนามมาตัดมามี
ราวแรกเป็นทางฝั่งเซริวชนะไป โอ้โห เดือดจริงฮะ
ล้มล้ม
ปืนยิงเบรกจังหวะช่วยมาแล้วฟอสไหลต่อมาตรงนี้ฉลามเลยครับมาจะได้ไปเก็บทางสนุกเกอร์มา
โอ้โหแล้วฉลามเก็บสนุกเกอร์
อีกครั้งหนึ่งแล้วรอซ้อนวัด
อื้อหื
ไปอีกอะ
ไหม
แล้ว
อ
เรียบร้อยครับฟอสสวยจัด
ฟอร์ดเก็บจงแล้วโอ้โห
ไอ้
จัด
จังหวะนี้
เหี้ย
จังหวะรอหมุนพอดีท่านของฟอสเลยครับนี่ฮะดูที่บางแสนกันต่อเลยครับ
ดุจริงๆอะ ผมบอกเลยนะโอ้โหดูดิครับเดินในดำเมี่ยมเต็มหมดแล้วตอนนี้ธงฝั่งใครกันแน่ดูไว้ยังงงว่ากูมาผิดฝั่งหรือเปล่า
แล้วเซริวจะมาบุกกันต่อไหมที่ธงบีทางด้านของดูไว้ตรงนี้ครับเอาเลยฮะวินเทอร์เบรกกันคืนมาครับบางแซมโซนที่ไปด้านหลังอยู่เลยครับ บางแซมมาก่อนแต่มีมากี้ไล่มาด้านหน้าตรงนี้วินเตอร์มาตามสับไปบางแซมต้อง
โอ้โหทำไมมันชุดดำมันเต็มไปขนาดนี้กูมากันผิดธงปะเนี่ย
ก่อนครับบางแซมมีปืนยิง
ยังงงแล้วบางแซมแล้วฟอสเก็บซูก้าฟอสเก็บไปหมดฟอสตีไม่เหลือแล้ววิทเก็บชิปเปอร์ไปอีกโอ้จะมาอร่อยอร่อยธงอะไรอะเนี่ย
มาวินเตอร์สับต่อแล้วแล้วฟอสเก็บซูก้าไปก่อนแล้วด้วยครับวิทเก็บชิปเปอร์ไปได้ตรงนี้นี่เซริวเคไม่ต้องรัวๆเลยครับ
อืมเก็บธงไม่ได้ครับเหมือนจะมีจังหวะเอาเพไป
โอ้โหคนมันเหลือไม่รู้ทำอะไรดีและ
รอเก็บธงนะแต่เขาส่งตัวบ้านรอธงอยู่แล้วเลยก็โจนาธานครับเก็บธงเวไปแล้ววิสตาสับมาตรงนี้ไงคิโตเฟอร์จังหวะเก็บธงอยู่แล้วมาคีวิ่งโฟกัสเข้ามาบางแสนถีมาจังหวะหนึ่งแล้วหลอดค่อยๆไหลเติมเข้ามาอนิเมะคู่กันเลยอะ
จังหวะนี้แล้วบางแซมเก็บกูกองจนทานเก็บเวไปอะ และสับสับสับวิต้าโดนยิงตัดไปคริสโตเฟอร์อมปั๊มยาโดนถีบหนึ่งทีโดนอะนิเมไม่ได้อะ โอ้โหฮะแต่ทางฝั่งดูไว้เองก็เรียกได้ว่าเก็บได้แค่ธงเดียวอะ
แม่เป็นท่าอนิเมะคู่กันนะของบางแสนกับมากกี้นะท่านผู้ชมครับ มาต่อแล้วจะนำบิ๊กซีไปเก็บดุกดุยมาครับแบบนี้ครับ
เป็นแปดต่อสิบห้าอย่างมากอะ และบิ๊กซีเก็บดุกดุยอะมือฉลามกันบ้านดูที่ว่าทางฝั่งของเซริวบายเวเทิร์นนะ
ดูว่าเหมือนจะสวนนะจังหวะนี้เราไล่เคลียร์ตรงไปด้านหน้าไปหาธงบีทางด้านของเซริวกันบ้างครับ บางแสนไล่มาก่อนไล่ตัวปืนไปก่อนเซริวต้องรีบกลับไป reset ก่อนครับตัวปืนคนนี้ครับแม่ยังออกไปได้ฮะ
จะสามารถป้องกันได้ไหมให้สกอร์มันประมาณนี้ฮะเพื่อเป็นแต้มต่างครับผม
เอสกิสกายคืนมาสนุกเกอร์ได้ก่อนเพิ่มเติมด้วยครับบางแซมออกไปด้านหลังจะมาหาธงแล้วมีระเบิดพี่โบ๊ท
แล้ววิทเก็บสกายไปฮะจังหวะนี้ ทางฝั่งดูไว้เองวิ่งไกลเหลือเกินนะบางแซมวิ่งจนไม่ไหวแล้วจะเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม ร้อนร้อนร้อน
โอ้โหขาตึงเปี้ยเลยฮะ
ร้อนเกินนะนี่แค่บางแซมเดินนะฮะยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มแทงนะ
โอ้โหระเบิดขนาดนี้
ถ้าเกิดแทงนี่จะขนาดไหนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะฮะตรงนี้มาครับบิ๊กซีครับรอโฟกัสอยู่แล้วจังหวะกันธงแบบนี้ยังไง
โอ้โห มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นแล้วแล้วดูไว้โถมมาเต็มเลยฮะจังหวะนี้บิ๊กซีเล็งเห็นแล้ว
แล้วส่งมากี้มาประชิดอยู่หน้าธงก่อนแล้วคลิกขวามาพยายามจะวัดเชิงอยู่
ดูเหมือนว่ามากันก่อนนะดู
วัดเชิงอยู่วัดเชิงอยู่มองหน้ามองตาแล้ววิ่งไปแล้วจ้าฮะตรงนั้นนะ
ดูไม่มีใครแทงกันไม่มีใครแทงกันดูฮะแม่ โอ้โห
damage มันเยอะมีเพื่อนอยู่มันสบายใจกว่าแต่บิ๊กซีต้องรับจบหนึ่งสองหนึ่งสามมารอซ้อนจังหวะหนึ่งจังหวะสองมากี้มาอ้าวแล้วกลายเป็นทางของ
เอาเอายังไงดีโอ้โหแล้วดูไว้เนี่ยก้าต้องเก็บวะแล้วทางฝั่งเซริวมันไม่เหลืออะไรใครแล้วตรงนี้ ตรงนี้มันแพ้ไฟมามันเลยทำอะไรไม่ได้แล้ววิต้าเก็บสนุกเกอร์ไปตีกันเองไปหนึ่งนะแล้วทางเซริวมีกันแค่สามคนแล้วฟอสเก็บชิปเปอร์ฉลามเก็บซูก้ามักกี้เก็บกูก้องมักกี้เก็บฟอสและเซริ
ทางของชิปเปอร์เลยครับที่กำลังเก็บธงที่สองให้กับทางดี ดับเบิลยู สิบเก้าแต่นัวนัว damage มันเยอะจัดแล้วฟอสไม้แกมาจากไหนวะน่ายืนรออยู่นานนะ
โทมากี้เอาไปก่อนครับแล้วส่งวีโดนเก็บมาได้ครับฝั่งนี้ครับเวไล่แทงยาวมาก่อนแล้วแล้วรอเจอทางเก็บซาโนไปเวตามยิงต่อมาแล้วเก็บพิซซ่าไปได้ครับแบบนี้บางแซม
วจะหมดแล้วแต่ดูไว้ก็จะพยายามเก็บธงอยู่ ยังไงดีและโจนาธานเก็บซาโนะและเซริวก็มาเก็บเช่นเดียวกัน ดูไว้จะได้ไหมต้อง cancel มาก่อนนะสำหรับบางแซม
ยืนเก็บนะกลางตรงนี้ลมเหนือก็เก็บธงมาด้วยเลยทางด้านของเซริวครับบุกไปเก็บเวไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้เหลือเจ็ดวินาทีไม่น่าทันเวลาสำหรับดูไว้นะก็เรียบร้อยเลยครับแล้วลมเหนือยังได้ธงแถมอีกธงเป็นสิบแปดต่อห้า
และเซริวไปแอบเก็บอีกแล้วครับฉลามเก็บมักกี้ดุกดุยเก็บเวฉลามเก็บโจนาธานสตีฟเก็บสกายและเซริวจะ ได้ด้วยอ่ะโอ้โหสิบแปดต่อห้าไป
อื้อหือ
แต่ว่าเซริวครับอย่างที่เราคาดการไว้เลยครับการเดินเกมของ
เลยอะ เกมแรกเป็นทางฝั่งเซริวขวาชนะไปต่อห้า
อ่า
นิ่งแล้วก็เนียบมากๆครับนี่ฮะมาดูสามที่ในเกมนี้ครับเป็นทางของฟอสเลยครับไม้ปูจากทางเซริวครับ
อันดับหนึ่งเป็นฟอร์สนะสิบสองตายหกอ่ะวิทย์กับเก้าตายหนึ่งฉลามเจ็ดตายหนึ่งก็ดูนะ
ที่เก็บให้กับเพื่อนไปถึงสิบสองครั้งด้วยกันนะถึงจะตายถึงหกครั้งนะฮะแล้วก็เป็นทางของวิส
ฟอร์มทางฝั่งเซริวยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องฮะยิ่งใส่ เสื้
จริงๆครับสำหรับ
ผมว่าเสมอครับกุติรอบนี้ดูไว้มา
เซริวครับ
แล้วแต่คุณเลยฮะ
เนี่ย คือบอกตรงครับว่า
ฟอร์มดูไว้กำลัง
คุณ
ในเรื่องของการ
มือขึ้นครับ
คุณจะเชื่อคุณจะเชื่ออะไรก็ได้ครับผมก็ไม่ได้ขัดความคิดใครอยู่แล้วฮะ
เดินเกมเนี่ยก็ รองอยู่นะครับเพียงแค่บางจังหวะเท่านั้นแหละที่ จะได้ลุ้นๆหน่อยก็มีช็อตที่โจนาธานแกไปดึงจังหวะแล้วก็บูอยู่
ทุกคนมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงครับผม
เพราะตอนนี้ดูไว้บ้าแล้วครับตอนนี้ไม่
ก็เอาไปได้สอง อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
สนแล้วครับ
อืมใช่แล้วเซริวนำ
ไม่สนแล้วนะจะเล่นไม่
ใช่
ก่อนหนึ่งศูนย์ครับ
สนแล้วนะ
จะเล่นไม่สนอะไรแล้วครับ
โอเค โอเค
ต้องบอกเลยว่าครึ่งแรกตรงนี้น่าจะเดือดกว่านี้แน่นอนนะของเซริวคือต้องชมดูไว้เนี่ย
โอเคครับผมไม่สนก็ไม่สนนะอ่ะ ไม่สนสกอร์ไม่สนธงด้วยถูกต้องไหม
เหมือนจะชนะนะแต่ว่าว่าเซริววันนี้เนี่ยประคองไว้ได้ดีมากๆในเรื่องของการ
คุณจะคุณจะบอกว่า ดูไว้เล่นไม่สนอะไรไม่สนสกอร์ด้วย
defend แล้วก็การชุบนะทำให้เซริวชนะ
ไม่แบบว่าเล่นแบบไม่สนไม่ใช้สมองไงเขาจะเก่งขึ้น
อ๋อ
ได้เลยครับวันนี้
แล้วคือต้องเรียกว่ายังชื่นชมความเป็นระเบียบของทีมนี้อยู่นะเซริวครับ
โอเคครับ มา อีกแล้วครับ แม่คอมเมนต์ ใครขาดแต้มเอาที่ดูไว้ได้นะครับ
คือ เราไปเห็นจังหวะสุดท้ายนะที่โชว์ คือ
<laughs>
เอาดูจริงๆตามหน้างานเนี่ยมันก็
โอ้โห แม่
ค่อนข้างจะ confirm แล้วนะครับสิบห้าแต้มทันที
ไม่พ้นจริงๆไอ้พวกระยำนรกชาติหมานี่แม่
แล้วก็มีมาเก็บธงในตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยแต่คือจังหวะสุดท้ายเนี่ย
มันชอบจริงๆนะคำพูดพวกนี้ครับผม
ที่จอปเปอร์ฮะน้องบอสเห็นฟีดฝั่งขวาขึ้นแกยังไปเก็บ
สั่งน้ำมูกนึงนะฮะ
airdrop กล่องสุดท้ายอยู่เลยฮะ โอ้คือเรียกว่าคือเกมมันนำแล้วฮะคือโอกาสตอนนี้เอาจริงอ่ะคือเซริวไม่ต้องไปเก็บก็ได้ฮะคือเพราะว่าแต้มเนี่ยมันค่อนข้างจะ
ใช่ครับผม อืม
confirm แล้วมันเล่นมามันได้แต่สิ่งที่เซริวทำเนี่ยยังคงอยู่ในเรียกว่ารูปแบบการเดินเกมใช่สิ่งที่พวกเขาเตรียมมาแล้วก็ปิดทุกจุดให้มัน
แผน อา
เรียกว่า save ตัวเองมากที่สุดนั่นแหละฮะก็เลยได้มาก่อนครับในครึ่งแรกตรงนี้ครับสำหรับเซริวหนึ่งแต้มฮะยังไงก็
คือต้องชม timing นะครับในการเล่นของเซริววันนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องดูใช่อืมอย่างที่บอกเนี่ยดูไว้เนี่ยบางจังหวะก็
อืม
ดูเหมือนจะได้จะได้จะได้แต่ก็
โอ้โหมันจริงๆอะโอ้โห
ขาดขาดไปเนี่ยกลายเป็นว่าเคลียร์ตัวผู้เล่นของทางเซริวสวนกลับได้ไหมจริงจริงได้ครับแต่กลายเป็นว่าไปเคลียร์ในจังหวะที่
สมัยแอลเค เอส เอ็มดี เอ็มเค เครันไฟเอ็มพวกอาเฉินอาตีลุงแม็กแจ็คกี้ยังลง
เรียกว่าอาจจะไม่ได้มี
Windows คอมอยู่เลย
Impact ต่อตัวเกมนะตรงนั้นเยอะเนี่ยอาจจะมาเคลียร์ได้แถวขอบเนี่ยฮะพื้นที่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยมาเคลียร์ได้โซนกลางจังหวะที่เพื่อนกว่า
โอ้โหแม่
เพื่อนจะหลุดเข้าไปถึงโซนนั้นนะฮะก็ใช้ระยะเวลาในการ
ลง Windows คอมอยู่เลยนะฮะสุดยอดจริงๆคอมเมนต์นี้
ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะอย่างน้อยเนี่ย ตัวปากฉลามตัวปงตัวปืนเนี่ยก็หันกลับไปโฟกัสได้หมดแล้วนะฮะก็
อยากจะกดหัวใจกด love กดไลค์ให้เลยฮะ
ต้องรอดูนะว่าอาจจะต้อง
แม่ เขาได้ย้อนไปดูจริงๆหรือเปล่าครับนั่น
ให้ทางดี ดับเบิลยูไนน์ เนี่ยมีการแก้แผนหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เห็น
แม่
line up แล้วก็ในเรื่องของการจับอวงอาวุธเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนมาหลายคนเลยนะฮะถ้าเกิดจะไม่ผิด
แล้วมีคอมเมนต์ตอนสมัยลุงผม stream พวก แอลเค
อืม
เอ็ม เค เอส ดี ยังเล่น Free Fire อยู่เลยครับโอ
ได้นะฮะนี่ครับมาดูครับเกมสองมาแบบไวๆน้องบอสนะ
้ เอาละฮะ
เกมสองมาก่อนครับวันนี้ทางด้านของดูไว้ก็ยังแบนเหมือนเดิมนะเป็นไม้กับฉลามนั่นเองนะครับ
งงจริงๆฮะ อาเชิญเนี่ยนะอาเชิญ
เซริวก็ผมไปกันต่อครับแบนที่สามนะจะเป็นดี
เขียนไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยอาเฉินเขียนยังไง
เหมือนเดิมนั่นเองจะเป็นทางด้านของไม้นะ
มีคนคอมเมนต์สมัย
อืมเนี่ยยังคงปิด ในส่วนของไม้ปูไว้ก่อนนั่นเองคู่นี้ก็เป็นทางของคอสนะครับในเกมก่อนที่
สมัยนั้นผมยังนอนอยู่กับแม่เม้นบน
โชว์เรียกว่าศักยภาพของไม้ปูไปให้กับเพื่อนในทีมเก็บไปถึง
<laughs>
สิบสอง kill ด้วยกันนะฮะเรียกว่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
จังหวะเหมือนกันนะครับคอส
เหี้ยจริงๆนะไอ้เด็กพวกนี้ไอ้สัตว์
ไม่ให้ทางดี ดับเบิลยู ด้วยนายจีเนี่ยไปได้
แม่ คิดได้ยังไงอ่ะโอ้โห
เรียกว่ามี fight กันโดยง่ายนะฮะใช้คำนี้ดีกว่านะ
พวกมึงนี่มันจริงๆเลย
เอาเลยครับผมผู้ชมฮะ
โอ้โหครับผม
ดูไว้ครับรอบนี้ครับพลาดไม่ได้แล้วนะไม่งั้นเนี่ยก็จะเสียแต้มให้ทางของเซริวไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเซริวเนี่ยบอกเลยว่าถ้าได้แต้มนี้มาสามแต้มนะ
<laughs> ครับผม เอาละสิบนาทีต่อจากนี้ฮะเรามารอลุ้นกันระหว่างเซริวกับดูไว้สิบเก้าว่าทางฝั่ง
ขึ้นนำเอแซในคืนนี้นะครับ
ดูไว้สิบเก้าเนี่ยจะสามารถยันเซริวด้วยความร้อนแรงฟอร์มโหดเหี้ยมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ฮะแล้วก็เอแซเนี่ยจะไปขึ้นนำเซริวไปเนี่ยก็ อยู่ที่ อยู่ที่คู่หลังเลยนะฮะ
หรือว่าทาง
ใช่ครับ
อยู่ที่คู่หลังเลยคือถ้าเกิดมันมีการแข่งขันกันแล้วเนี่ยแล้วมันจบศูนย์ศูนย์ได้เนี่ยนะฮะ
เซริวนะจะเก็บสามแต้มตรงนี้ไปฮะ อีกเจ็ดวิฮะรอลุ้นกันนะ
เซริวแกก็คงภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะได้ยึดส่วนของตารางแต่แต่ว่า position ที่เซริวแกอยู่นะตอนนี้เนี่ย
เอายังไงดีฮะผมบอกแล้วจงอยู่คนเดียวมันก็เหงาเหงาเงี้ยเจอทีมเก่าอ่ะ
นะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างจะ สบายใจได้นะก็เป็น safe zone แบบว่าโซนลึกๆเลยนะฮะ
เจอทีมรักเก่าอย่างนี้แหละ
safe zone แบบว่าค่อนข้างสบายใจได้เลยแหละนะฮะสำหรับ
จงนี่แบบโอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะไม่ทำเพื่อนไม่ลงว่ะ
ในลำดับที่สองที่เซริวอยู่ในตอนนี้
จงเลยแบบโอ้โหแทงใครก็แทงไม่ตายเลยอ่ะ
ไม่ถึงใครอะเต๋
เฮ้ยน้องบอลฮะเราไปไหน
อะไรครับผม
จงดูไว้เหรอ
กันวะหน้า
ใช่ครับจงดูไว้
เฮ้ยเยอะเหลือเกิน
ก็คือเคยอยู่
จงดูไว้นี่ก็
เฮ้ย
เซเรล
คือ
เฮ้ยไป
อยาก
ใช่
เลยเหรอ
จะได้ธงมากๆฮะอ้าวแต่ชน
ใช่ ก็คือลูกน้องเนี่ยนะครับ
โอ้โห
กันเองเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเราไปแล้วฮะ
น้องเก่าลูกน้องเก่า
ดี ดับเบิลยู ด้วยนะที
บอกว่าแม่อยากกลับไปเซริวเลยนะแล้วคริสโตเฟอร์มาอีกแล้ว
คิโตเฟอร์ คิโตเฟอร์ไหลมาคนเดียวถ้าเกิดมาพลาดเสีย airdrop ไปอีกเดี๋ยวบอกเลย
ถึงก่
โอ้โ
ว่าประสบปัญหา
อนด้วยแล้วเก็บ
หไวจริงนะ
แน่นอนเลยครับดี
ชิวๆเก็บคนเดียวแล้วตั้งดูไว้
ดับเบิลยู แต่ไหลมาที่
ดูไว้น่าจะบุกไวฮะ
ไม่ลงมาเลยอะ
ด้านหน้ามาดึงจังหวะไว้ครับไม่
คุณตีหรือเปล่า
เลือกบุกไว้เหมือนดูไว้
ให้เข้าครับ
ต้องมาดูครับว่าทางด้านของเซริวเนี่ยรู้ตัวหรือยังว่าดูไว้แกบุก
ครั้งเมื่อวานนะผมบอกเลยพลาดนะ
บุกไวนะคุณตีดูดิ
อีโรเฟอร์ได้แล้วดิวแล้วเรียบร้อยอะ
มาดูกันต่อเลยครับแบบนี้ครับแล้วเนี่ยดูไว้มาแล้วครับทางด้านของโจทานตรงนี้ครับไปก่อนเลยครับเข้ามากันต่อทางโจทาน
และดูไว้บุกไว้จริงด้วยมากันแล้วเล่นแผนเหมือนดูไว้เดอะลีเจนเมื่อวานเลยเลือกที่จะปล่อย airdrop ลูกแรกครับแต่ผมบอกเลยถ้าเขาแพ้ fight
ไปก่อนได้ไหมฝั่งนี้ดูไว้รอจังหวะกันอยู่ด้านในไกลๆมาวิ่งออกมาก่อนแล้วนะของดูไว้ครับดูว่าเซริวกันต้องชนะได้อยู่มาเลยครับฟอสเก็บบาก้ามาครับอีกทีไปเก็บชิปเปอร์มาก่อนได้เหมือนกันเลยครับนี้นี่ลมเหนือไปสวนเก็บธงเฉยเลยเลยครับลมเหนือ
นั่นแหละคือหายนะผมบอกเลยแล้วฟอร์สเก็บบาก้าบิซีเก็บอัพชิปเปอร์ยังไงดี ยังไงดีแล้วลมเหนือ
เอาแล้ว
เรียบแอบ
อุ้ย
ฮะมีจังหวะ
ไปเก็บธงทาง
โอ้โ
แล้วไล่
ฝั่งดู
ห
แจกแบบเร็วๆให้ดูนะคุณผู้ชมครับเซริวบุกสวนมาแบบนี้แล้วไม่มีใครกันบ้านเลยสำหรับทางดี
ไว้ฮะดูดิฮะ เก็บชิวๆแล้ววิทย์เก็บวิต้าฉลามเก็บลูกเกอร์ลมเหนือบอกว่ายังไงก็ไฟไหวอะเชื่อมันในน้องๆมาเก็บคนเดียวยังได้และได้จริงๆนะโอ้โห
ดับเบิลยูด้วยทีม แบบนี้ธงแรกของทางเซริวจะมาก่อนด้วยซ้ำแล้วคุณผู้ชมครับขึ้นไปก่อนห้าต่อศูนย์มาแล้วอย่างนี้
และดุกดุยดุกดุย
บุกไม่ขาดหรือเปล่าฮะเราไล่เคลียร์ตัวผู้เล่นมายังไงดูต้อง cancel ที่มาก่อนเลยครับแล้วซาโนะพยายามจะเจาะวงในมาบางแซมพยายามจะจ่าย damage สู้เหมือนกันแล้วเป็นบิ๊กซีนะครับเกี่ยวทางสตีฟไปแล้วฟอร์ดไล่สวน
ดุกดุยต้อง cancel ก่อนนะแล้วดูว่าเซริวเขากันธงได้ เขากันธงได้นะแล้วบิ๊กซีเก็บสตีฟแล้วปอตีบังแตมเต็มหัวแล้วมาร์กี้เก็บฉลามไป
สวน
มาแบบนี้มาร์กี้ไหลมาแล้วโจมาร์กี้ double kill
ยังไงอู้แล้วโดนซาโนะโดนนะแล้วจงเก็บบิ๊กซีมาร์กี้เก็บซาโนะเอายังไงเซริวเหลือแค่ฟอสฟอสกับโจนาธาน
เอาเลยครับไปต่ออยู่ฟอสเก็บฟอสทางด้านของทางไปก่อนแล้วเลยครับฟอสมาต่อแบบนี้ต่อมาดูว่าดูว่าจะเก็บได้ไหมเลยครับถ้าเก็บไม่ไม่ได้นี่เสียหาย
กำลังอัพเจิงตีนอยู่ ถูมัดกับลมเหนือกำลังชุบกันอยู่ฮะใช้ปืนยิงกันให้เพื่อนชุบฮะจังหวะนี้
หลายแสนเลยนะทางด้านของดูไว้ ดุกตุ้ยมาต่อฝั่งนี้มาฟอสหมุนไปเจอกับจงด้านหน้าหัวแข็งรอไว้ก่อนเลยครับหัวมาไกลๆยังไม่คลิหัวมาต่อฝั่งนี้ฟอสวนใหม่ก่อนแล้วมาร์กี้ได้ทันวามาครับฟอสเก็บมาร์กี้ไปฟอสหัวต่อดุกตุ้ยเก็บซีขึ้นมาได้ครับ
ยังไงดีฟอร์สต้องสู้มาร์กี้เก็บธันวาไปมาร์กี้เก็บธันวาไปแล้วฟอร์สยังไงดีฟอร์สยังไงดีฟอร์สตีไปหนึ่งหัวเจ็บมาร์กี้ไปเลยแล้วดุกดุยเก็บบิ๊กซี่ยังไงดีแล้วทางดูไว้ยังไม่ได้เลย
แล้วไล่ออกมาด้านหลังรอจังหวะหัวเจ้าๆมาแบบนี้
ยังไม่ได้ธงเลยยังไม่ได้ธงเลยดันเสียผู้เล่นอีก airdrop ก็ไม่ได้อีก
มาก่อนเลยทางด้านของจงไม่รอดแล้วเลยครับ เป็นเซริวเคลียร์
อืม
บันไลน่องแล้วบอกเลย
ไปได้ดูไว้แกเก็บธงไม่ได้ด้วยอะ
เอาแล้วฮะบันไลน่องแล้วโดนสับตายไปอีกหนึ่งนะวินเทอร์เก็บสกายไปเลยอะโอ้โหและทางเซริวคุมธงนะเอฝั่งดูไว้เต็มกราฟเลยอะ
ใช่ครับแบบนี้ประสบปัญหาแน่นอนเลยคุณผู้ชมมาโอ้โหแล้วสกายกับจังหวะวิ่งไหลๆมาเป็นวินเทอร์ครับ มาเชสเตอร์มาตามปิด damage ไปนะเมื่อสักครู่ครับแล้วบุกสวนต่อเนื่องเลยเพราะว่า cooldown ธงของทางเซริวเนี่ยมัน
เต็มคาราเบลเลยอะ
ค่อยๆจะหมดลงมาแล้วจังหวะเก็บที่สองต่อจากทางลมเหนือมาแล้วเลยครับเขาขึ้นมา
และจะเก็บธงที่สองผมบอกเลยถ้าเซริวได้สิบห้าแต้มก่อนแล้วก็
หล่อสวนคืนมาก่อนครับด้านหน้าตรงนี้ฮะ
ก่อนห้านาทีแล้วก็ แล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะชนะร้อยเลยนะจังหวะนี้แล้วลมเหนือเก็บชิวๆแล้ววิต้าไม่ออกมาเลยครับเพราะว่า
ครับนี่คือ ทำในก่อนว่าลมเหนือโดนปืนยิงโดนตัดไปแล้วเลยครับ วินเตอร์ได้ซู
ใน map แซนเดตเมื่อวานเป๊ะเป๊ะ
ไม่น่ารอดครับตัวผู้เล่นของทางเซริวเนี่ยมันเยอะเกินไปนะฮะ
เป๊ะเป๊ะ เหมือนเป๊ะเป๊ะเลยฮะมาถอดแผนเดียวกันเลยฮะ
เนี่ยต้องมาซ่อมทั้งของทั้งธงแล้วโอ้โหเปิดเกมมา
เขาไม่เอาคนกันเลยนะคุณ
แม่
จังหวะแบบว่า
ตี๋เขาไปหมดเลยอ่ะเมื่อกี้
เขา
ใช่
นี้ใช่ไหม
จังหวะน่าจะมาโฉบจังหวะแรกนะฮะแต่การว่า
ครับผมใช่ครับมันต้อง เขาเรียกว่า ทุบหม้อข้าวหม้อแกงฮะ
พอไปแล้วเนี่ย
เรียกว่าแผนทุบหม้อข้าวหม้อแกง
โดนทางเซริวเนี่ยดึงจังหวะรอ
เลือกที่จะไม่เอา airdrop ลูกแรกซึ่งผมบอกเลย
ดึงแบบว่าไม่ยอมให้เข้านะฮะก็ตีป่วนตีป่วนไปเรื่อยก่อนแล้วพอลมเหนือแกไปปุ๊บเนี่ยก็ได้ปิดยิง
airdrop ลูกแรกนี่สำคัญมากทรัพยากรลูกแรก มันทำให้ทีม ไม่ต้องมาเอาลูกสองก็ได้ฮะ
counter attack สวน
ถ้าไม่ได้ fight หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดูครับสำหรับ airdrop ก่อนที่สองครับว่าทาง ดี ดับเบิลยู ในทีมจะสามารถ
แล้วเวคริสโตเฟอร์มาแล้วแล้วคริสโตเฟอร์หลงช้าแล้ว
เก็บกลับไปได้หรือไม่
นี้
โดนปืนยิงตัดแล้วสกายกำลังเก็บซีซี
กลับมาเวยังไม่ร่วงนะครับรอบนี้ทางด้านดูดุยนะตามกลับมาก่อนเลยครับฝั่งนี้มาคริสโตเฟอร์จะแกะได้ไหมแต่ว่ามีปืนยิงตัดขวางมาก่อนครับคริสโตเฟอร์ยังไม่ได้แกะนะเข้ามาแล้วสกายแกะกล่องไปก่อนแล้วเอาละฮะ airdrop รอบนี้ครับทางด้านของดูไว้ได้ไปก่อนครับเวออกมาลงน้ำแบบนี้มีหลุยมาตามไล่
เก็บชิวๆลูกสองน่าจะไม่มีผิดพลาดดูไว้สิบเก้าน่าจะได้อย่างชิวๆยังไงดีเรียบร้อยครับสกายได้ airdrop ลูกที่สองไปฮะเราฝั่งดูไว้สิบเก้า ยังไงดีอะยังไงดี
ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว
ต้องรีบไปถ้าเซริวแออูและ cooldown เขาหมดแล้วนะเขาหมดแล้วนะแล้วเขาได้สิบห้าแต้มก่อนนี่แทบจะตามไม่ทันแล้ว
สับกำแพงไปก่อนแล้วเวเวต้องหลบหลังรถเวต้องหลบหลังรถมาแล้วรถบัมมาให้โอ้โหเว รอดเฉยเลยครับแบบนี้ครับ
โอ้ต้องเบรกจังหวะไว้ก่อนเลยครับไม่ให้เดินต่อครับแต่รอบนี้มาเหมือนโจนาธานจะ
นะ ยังไงดีเราดูไว้ฮะมาแล้วฮะ ดูไว้ได้ airdrop มา
นำไฟบุกมา
แต่ยังไม่ได้มาแจกแจงให้กับมือปืนเลยนะฮะยังอยู่ที่ยังอยู่ที่ airdrop อยู่เลยต้องรอกลับมาก่อนนะปืนทางฝั่งเซริวมันยิงชิวๆเลยแล้ววินเทอร์โทมัสก็รออยู่ด้านข้างด้วยดูครับแผนทางฝั่งเซริว
แล้วล่วงกราวเลยครับดีดับเบิลยูทีก็โดนยิงเบรกจังหวะไว้บาก้าเดินต่อไม่ได้แล้วตัวสองโดนยิงซ้อนมา หายหมดเลยเดินไปตรงกลางนี่ติดอยู่นานแล้ววินเทอร์ มีคนรอซ้อนหลังอยู่นี่คุณผู้ชมครับต้องระวังให้ดีแต่ฉีกขวาปาดมาวิต้ารออยู่แล้วจะบูเข้ามามาเชเต้ตรงนี้ไงแต่ระเบิด
แต่ทางนี้ดูไว้ไม่เห็นนะขอดันมาก่อนละกัน ดันมาเล่นก่อนละกันและอ
เอ้า
ซ้อนมาคิวแรกปาดมาแล้วแอนิเมชันทุบตัวเองแบบนี้เสียหายเลยแล้วที่เจ็บทางวิต้ามาได้แล้วเลยครับ
นิเมะพวกกันเองมาเลยจงโชว์ไปดีบอกว่าขนาด กูยังฆ่าขนาดนี้แล้วนะมึงจะกลัวไหมสติ๊กเก็บวิทวิทเก็บวิต้าแทงพวกเองขนาดนี้มึงต้องกลัวกูแล้วแหละแล้วชิปเปอร์เก็บโทมัสโจนาธานเก็บฟอสฟอสตายไปแล้วฉลามเก็บสติ๊กซาโนเก็บมาร์กี้และ
เปิดรอบตรงนี้ยังฉีอยู่นะตรงนี้ทันวันมาปืนยิงเคาะไล่มาสองฮิตแต่ทางชิปเปอร์โจทานแล้วเทรดคืนมาเป็นทางฉลามและซานโนะเลยครับ
เอาแล้วมันให้ดุกดุยเก็บมาก่อนนะทางด้านของดุกดุยครับมาก่อนเก็บยาวมาครับฝั่งนี้ยังไม่มีใครมาหาเลยซานโนะมาไม่ทันมีปืนยิงตัดลงไปก่อนได้ครับทางด้านของดุกดุยเอาเลยครับดูไว้มาก่อนไหมเป็นห้าต่อสิบในธง
ยังไงดีบิ๊กซีเก็บสนุกเกอร์ และตรงธงเซริวมันยืนกันเก็บกันดุกดุย และดุกดุยน่าจะไม่มีปัญหาน่าจะได้ฮะและเรียบร้อยดูไว้ตามมาทันนะก่อนเวลาห้าทีถือว่ายังอยู่ในเกมนะจังหวะนี้ยังอยู่ในเกมไม่ฉลามเก็บโจนาธานนะลมเหนือไปเก็บ airdrop
A ธงนี้แล้วธง A ยังอยู่ด้วยนะครับทางด้านของเซริวครับมาต่อดุกดุยตามตับมาไล่หลังไปก่อนดุกดุยเก็บเวไปได้แล้วรอบนี้ดูไว้เหมือนจะเคลียร์ไปได้หมดหรือเปล่าเลยครับดุกดุยตามมาปักหลังตามตับไปก่อนฝั่งนี้ด้านหน้ามีประเด็นแล้วบิ๊กซีร่วงไปก่อนแล้วด้วย
และทางไม่ใช่ airdrop ฮะเก็บอะไรก็ไม่รู้ว่าดุกดุยเก็บเวไปฮะ airdrop ลูกเล็กครับผมและอุ้ยไม่อนิเมะฮะ ทางฝั่งซาโนะ
เข้ามาใหม่ซาโนะรอจังหวะอยู่ดุกดุยตามสับไล่บูมาฉลามมาเสริมฉลามมาเสริมด้านหลังฉลามเข้ามาก่อนฝั่งตรงนี้ปล่อยเข้ามาก่อนแล้วแทงยาวเข้ามาเรียบร้อยซาโนะเก็บดุกดุยไปครับ
โอ้โห และ ยังไงดีแล้วชิปเปอร์เก็บวินเทอร์ไปอีกหนึ่ง และดูไว้ส่งเริ่มมาแล้วดูไว้เริ่มบ้าแล้วซาโนะเก็บดุกดุยไป ดูไว้บอกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วถึงร่างกายจะอ่อนเพลียแต่ก็เสียไม่ได้
ใช่ครับไล่ trade กันมารัวๆเลยครับแบบนี้สนุกเกอร์ต้องตาม trade และตามให้ไวเลยครับแล้วบางไซกระจงเอาไปเขาได้คนละหนึ่งคิวฮะ
ดังแซมเก็บกูกล้องจงเก็บฉลามบิ๊กซีเก็บบักก้า
ใช่ฮะ
ทองและฉลามไปได้ครับเมื่อสักครู่
ยังไงดีสิบต่อสิบห้านี้
ตีไปเก็บทางบาก้ามาแล้วคิด
สิบต่อสิบห้านี้เวลาอีกห้านาที
อุ้ยดูไว้ได้
มาเก็บคนต่อยังไงครับเก็บทางซาโนะไปแล้วแบบนี้
ชิปเปอร์กับซาโนะฮะแต่ยังมี cooldown ยี่สิบ
สวยจัด
กลายเป็นว่าเซริวครับโดนเคลียร์ตัวผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะอาจจะโดนทางดี
วิครับคุณคุณรีเบิร์ละ มันยังเก็บไม่ได้ครับผมทางฝั่งเซริวก็รู้อยู่แล้วว่า cooldown ยังไงดูไว้ก็ยังไม่เก็บครับผม
ดับเบิลยูนาทีเนี่ยบุกสวนได้มีโอกาสด้วยคุณผู้ชมครับห้าทีตรงนี้ครับเพียงพอ
ตรงนี้
ในการเก็บแต้มเสมอมาอ้าวแล้วเซ
ยังมีโอกาสยังมีเวลาครับดูไว้ก็ต้อง
ลมเหนือ
ริวครับไปเก็บธงแล้วไม่รู้ว่าจะทานไหมยังไง
กำชับฮะและเซริวไปแอบเก็บธงบีฮะทางฝั่งดูไว้ยืนคนเดียวลมเหนือโดนสับ
วิ่งเข้าไปให้ไวเลยแล้ววิต้าเข้ามาจังหวะแรกมาเชสายสอง
โดนสองที
เอช พี ที่เหลืออยู่นี้
ต้องด่าครับผม
เปล่านะ
แม่มาคนเดียวมึงคิดว่ามึงเป็นพระเอกหรือไง
พยายามไหลมาต่อมาชีเปอร์มาก่อนแล้วฟอสจะหมุนใส่ชีเป่อร์มีปืนยิงตัดให้ก่อนเลยครับมากี้แทงยาวเข้ามาก่อนชีเปอร์นอนเก็บต่อด้วยครับเอาเลยครับเวมาก่อนโจทานไล่หัวต่อมา
แม เดินมาสับขนาดนั้นแล้วชิปเปอร์ฮะเลือกที่จะมาเก็บธงบีก่อนนะ เพื่อให้ธงเอทางฝั่งนี่ยังอยู่เรียบร้อย
สวย
ได้เฉยเลยครับทาง
ครับโจนาธานตีคอ
สวยจัด
ทานครับโจทานไปต่อไหมบางแซงเก็บวินเทอร์
แล้วบางแซมเก็บบาง อ่าวินเทอร์
สวย
ไปก่อนแล้วเว
ไปจังหวะ
ยิงไป
ไล่
นี้ยังไงดี
ที่มาให้เพิ่มเติมครับตอนนี้บิ๊กซีหัวแข็งรอ
ยังไงดี
สวย
ก่อนแล้วที่โจทานเราต่อมาแล้วชีเปอร์เก็บธงสวนมาได้เป็นแปดต่อสิบจนได้ครับ
ยังไงดีแต่ผู้เล่นทางฝั่งเซริวอยู่กันเต็มและฉลามเก็บวิทเวเก็บสตีฟแล้วไงดีบางแซมเก็บฉลามไปและบางแซมเก็บเวไปเอาแล้วบิ๊กซีเหลือคนเดียวดูไว้จะคุมธงบีแล้วยังไงดีเซริวยังไงดีจะเพียงพำจะตกม้าตายตอนปลายเกมไม่ได้นะ
นี่ไงที่บอกไปถ้าเกิดวี ไอ พี ในการเตรียมตัวผู้เล่นในจังหวะที่สำคัญสำคัญแบบนี้ได้เนี่ยมี impact กับเกมแน่นอนเลยคุณผู้ชมครับ แล้วโจทานไล่หวดยาวเลย ยังไงก็ชิปเปอร์ต้องไหลกลับมา reset รวมก่อนลมเหนื่อยรอบนอกตรงนี้ต้องเติมเลือดให้ไวอย่างที่บอกไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ตกม้าตายตอนปลายเกมไม่ได้นะหัวหน้ามึงรีบไปเร็วๆเลยนะไอ้นรกและซาโนะฮะยืนคุมธงเออยู่คนเดียวอะ
เสียไปถึงหกตัวผู้เล่นด้วยกันเลยครับเซริวในจังหวะกลางเกมแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมีเพียงแค่ ซาโนเท่านั้นเลยครับที่อยู่โหรอพื้นที่ธงเอครับรอบนอกนี้ก็เติมของกันอยู่เหมือนกัน
ป้องกันนะปล่อยเลยฮะเพราะว่าทางฝั่งดูไว้เองก็ยังติด cooldown สามสิบวิ มายืน trade ของกันอยู่ตรงนี้และคริสโตเฟอร์ได้ airdrop ลูกสุดท้ายครับผม
โทมัสบิ๊กซีครับจะมีการบุกตอนไหนยังไงซูก้ายืนรอธงอยู่แล้วสี่ตัวผู้เล่นด้วยกันครับที่
ผมบอกเลยโอ้ยยังไม่ใช่ลูกสุดท้ายยังมีอีกลูกนึงฮะ โอ้โหลูกที่สามอะนี่ลูกที่สามยังมีสี่ลูกฮะ
รอกันธงครับทางอันเดอร์ไนที
ครับเป็นซูก้าครับ
ผมบอกเลยนะ
มาก่อนนะฝั่งนี้ครับซูก้ารอเล่นจังหวะอยู่ครับตอนนี้มาเล่นปืนเขารู้ว่ามีจังหวะในการยิงตัดตัวเก็บธงมากขึ้นนะซูก้า
ทางดูไว้เอง ทรัพยากรเริ่มจะหมดแล้วนะฮะผม ทรัพยากรเริ่มจะหมดแล้วนะ ยันไว้ได้แค่ช่วงนี้ช่วงเดียวนะฮะเพราะทางฝั่งเซริวเขาได้แล้วนะเขาได้ drop ลูกอีกลูกแล้วนะ
มาก่อนตอนนี้ซูก้ามาโทมัสเดินเลยมาแล้วที่ธงเอของเซริวเลยครับตอนนี้ธงเอเหลือทั้งคู่นะครับ ธงบีก็ยังเหลือกันหมดเลย
อืม
ทรัพยากรเขามีลืมๆเลยฮะดูโทมัสมากระสุนปืนเต็มลำเพลิงเลยฮะตรงนี้
ด้วยครับตอนนี้โทมัสต้องมากันธงเอให้ได้ก่อนเลยครับเซริว ธงเอก็ยังเหลือมาแล้วดุกดุยไล่เคลียร์มาตรงนี้ซาโนะไล่แทงมาด้านไกลชิปเปอร์ตามตัดไปว่ามีปืนยิงตัดให้ก่อนแล้วเลยครับ
เอาแล้วสาโนขอปาด มาดิ มาดิขอไฟตรงนี้กันหน่อยฮะดุกดุยแล้วไง
ดุกดุยวนออกมาก่อนฝั่งนี้เจอกับซาโนะหนึ่งหนึ่งไล่สับปูศพเข้ามาก่อนวินเตอร์มาช่วยเสริมสับด้านล่างชิปเปอร์ไปแล้ววินเทอร์ตามตัดอยู่ดุกดุยล้มไปอีกหนึ่งครับจะมาหาธงเอตรงนี้ครับ
แล้วบิ๊กซีเก็บวิทอีกแล้วบิ๊กซีเล่นดีฮะ บิ๊กซีเล่นดีมากวันนี้ โอ้โหแล้ววิทก็เล่นดีด้วย เล่นดีจริงๆฮะโอ้โหแล้วทางดูไว้มาแอบเก็บล้มไหนๆก็ล้ม
เออแล้วเหมือนจะตัดสินใจในการเก็บธงเลยฮะสำหรับทาง
เฮ้ยเอาจริงเลยเหรอ
แล้วขอเก็บหน่อยละกันชิป
ชิปเปอร์ยืนแบบนิ่งๆเลยยืนแบบนิ่งๆเลย
เฮ้ย
เปอร์ชิปเปอร์เก็บ
แล้วบำเพ็ญหลบมาจังหวะ
เฮ้ย
สวย
เอาแล้ว
แรกโดนยิงคอ
จัด
เอ้าแล้ว
มาจังหวะสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงนำ
แบบนี้
เฮ้ย
ใหญ่ไม้ตีหัว
เลยนะ นำเลยนะ
มาแล้วโดนชิปเปอร์
เฮ้ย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 
นำเลยนะแล้วเวเก็บดุกดุยแล้วตรง
ฟรีแล้วคุณผู้ชมบอกเลยฮะมาแล้วหรือ
สวย
นี้คน
เปล่าแล้วธงสาม
เอา
อยู่กันเต็มเลยแล้วปืนยังไงแล้วได้ด้วยอะเอาแล้วดูไว้พลิกขึ้น
อันเดอร์นาทีขึ้นนำแล้ว สามต่อสิบ
พอจะได้ก็ได้แบบนี้เลยครับดูไว้ครับแม่มากันสองคนแล้วได้ธงไปเฉยเลยครับเอาเลยลูก้า
มานำสิบสามต่อสิบ สิบสามต่อสิบเก็บธงเอได้แต่ดูไว้ก็ยังมีธง เอ อยู่
ไปก่อนด้านหน้านะฝั่งนี้ขอไปขอมาด้านหน้าแล้วเวตัดชิปเปอร์ไปก่อนแล้วเลยครับสนุกเกอร์ไปได้ก่อนอันนี้มาเพิ่มเติมเหมือนกันเลยครับลูก้ายิงตัดก่อนด้านหน้าตรงนี้ไม่ให้เซลริวจะไหลกลับมาได้ครับบาก้าโดนปืนยิงตัดล้มไปวินเตอร์ตามตัดมาที่สกายเก็บสกายไปครับ
ต่อจากนี้สองนาทีทางฝั่งเล่นเซริววิ่งกันมาโอ้โหมันยกขโยงมาประท้วงอะไรหรือเปล่า ที่หน้าทำเนียบ มายังไงดีเยอะเหลือเกินวินเทอร์เก็บสกายดูไว้กำลังเพียงพำเป็นกระแสน้ำวนกระแสสวนกลับ
วินเทอร์ออกมาใหม่ก่อนฝั่งนี้จะไปโถมธงเอกันบ้างครับเซริวเตรียมสวนกลับนี้แล้วคูฟองต่อยตัดเข้ามาก่อนสตีฟโดนด้านหลังเก็บมาได้ครับเก็บบาก้าไปแล้วฟอน
ปานวาลีที่สิบสองนะจังหวะนี้ทางฝั่งเซริวโถมกันมาแล้วดูดิฮะผมบอกแล้วถ้าเขาเก็บเขาก็จะนำเป็นสิบห้าต่อสิบสาม
โอ้โห
วนกลับมาต่อเก็บโจนาธานเอาเลยครับดู
สิบห้าต่อสามแล้วดูไว้ตายไปสี่ไป
เอาแล้ว
ไว้โดนสวนบ้างครับ
ห้าคนแล้ว
ใช่ครับ
ยังไงดีดูเหมือนว่าเซริวจะเก็บธงชิวๆล้านวิวได้ไง
ตัวสำคัญด้วยนะแกกำลัง on fire เลยโจนาธานแต่โดนเบรกจังหวะเอาไว้ครับ
เก็บธงชิวๆล้านวิวได้ไงแล้วเขาเขาเขา
และแบบนี้ธงที่สามของทางเซริวไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรเก็บขึ้นนำไปที่สิบห้าต่อสิบสามแล้วแต่สองทีตรงนี้ยังมีโอกาสในการพลิกเกมอยู่
ได้ด้วยอะสิบห้าต่อสิบสามเลยฮะแต่ทางฝั่งดูไว้จะหมด cooldown ก่อน เขาสามารถ comeback มาเก็บธงบีทั้งหนึ่งธงและเขาก็ชนะได้นะ
ไล่เคลียร์ตัวผู้เล่นต่อเนื่องมาครับฟอนแล้วเววินเทอร์ไหล ถามจริง
เอาดิ
เอ้า
นี่ก็สี่มาแล้วฮะอย่าบอกอย่าบอกตัวท้าย
เก็บสี่เลยโอ้โหบิ๊กซีเฮ้ย บิ๊กซี
อย่าบอกนะขอร้องเถอะ
เก็บสี่คนเล่นดูไว้นะสิบเก้าตายห่าหมดเลย
ไม่เอาได้ไหมยังไงบิ๊กซี
เราไหลมาบิ๊ก
และเก็บห้าเลยเอาดิ
อีกหนึ่งเลยครับแบบนี้
บิ๊กซีบ้าไปแล้ว
นี่สตีฟยังเก็บลงต่อมาตอนนี้บิ๊กซีกันเดือดจัดบิ๊กซีเดือดจัดใครก็เอาแกไม่ลงแล้วเลยครับบิ๊กซีมาด้านหลังมี
บิ๊กซีมันบ้าไปแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
เปอร์ต่อยตัดให้
บิ๊กซี
อยา
แตะมาก่อนหนึ่ง
บิ๊กซี
เรียบร้อย
แล้วมาสองอาดีเก็บ
บิ๊กซีเรียบร้อยเลยบิ๊กซีเก็บหกคนนะผู้เล่นน่ะตายหมดอ่ะ
ต่อแล้วอะไรวะ
โอม
เออ
โอศพตรงนี้แกคนเดียวิเลย
ดูด
โอ้โห
นี่กับบิ๊กซีเก็บชิปเปอร์ไปอีกโอ้ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดกับเขาแล้วฮะ
โอ้ย
โอ้ยบิ๊กซีเก็บเจ็ดเลยอ่ะ
ผ่าน ไหลมา เก็บทางฉลามคืนมาได้แล้วลงเหนือไปเลยครับ
บิ๊กซีเก็บเจ็ดแล้วเซริวชนะเลยโอ้โหผมบอกแล้วสองศูนย์อ่ะ
เก็บสามมาแล้ววิสได้มาคืนครับ ไหลไล่ต่อเนื่องมาครับสี่สิบ
โอ้ย
ตรงนี้ไม่ทันครับ
บิ๊กซีมันเล่นดีจังวะ
ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า ครับ
หนึ่งตัว
ไปเสียช็อตเดียวคุณผู้ชมครับบิ๊กซี
หนึ่งตัวเดี๋ยวนี้
ใจจะวาย
เก็บเจ็ดไหมเมื่อกี้
โอ้โห
ใจจะวายไหม
โอ้โหเจ็ดตัวฆ่าเจ็ดตัว
โอ้ อะไรครับผมเซริว
อนิเมะหมดจะลง
ขนาดวันนี้เขาพลาดเขายังมีบิ๊กซีมาแบกกันได้อยู่นะวันนี้
มันจะลงสนับปล่อยมาสวนหมด ไม่สนลูกใคร
ครึ่งทีมเมื่อกี้
โอ้ยเนี่ยครับแล้วต่อลงเหนือต่อยตัดมาแล้วก็ของบากี้มาตามสับมาเลยครับนี่ครับบาก้าไล่ไปก่อนลมเหนือจูลมเหนือจูยับจูยับยับไนกี้ไล่แทงมาก่อนฝั่งนี้ลมเหนือเลยเลยไปก่อนบาก้า
ดูได้สิบเก้าเรียกได้ว่าโอ้โหแทบร้องจังหวะตะกี้ ตัวตึงๆทั้งนั้นนี่อยู่ทั้งไม้ทั้งอะไรเก็บฉลามคนเดียวไม่ได้อะโอ้โห แล้วตีจะตีถังถังแก๊สจะตีระเบิดดูมานะดูหัวหน้าเซริวนะ
บากี้มาสูบไปก่อนหนึ่งทีลมเหนือยื้อไว้ให้สองคนแต่ไม่แทงกัน
มันจะตีถังแก๊สให้ระเบิดนะ
ไว้
โอ้โห
ก็ตายกันหมดผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
โอ้
มันฉลาดไหมล่ะผมบอกแล้ว
เรียก ภาพยังค้างอยู่ช็อต
มันระยำไงลมเนี่ย
บิ๊กซีใช่ไหมผมเลยไฮไลท์อันนี้ขึ้นไฮไลท์นะต้องบอก
โอ้โห และเป็นน้องฝั่งเซ
เออต้องขึ้นนะตรงนี้
บอกเลย
ริวะ
นะโอ้
ไอ้
คว้าสาม
เอาเลยครับก็เป็นทาง
เหี้ย
แต้มในสัปดาห์นี้ไปนะดูไว้นะสิบเก้าครับผม
เซริวเลยครับที่สามารถคงฟอร์มต่อเนื่องได้นะแต่พอมาในเกมสองเนี่ยคือ
โอ้โห ดูดิฮะ
ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า เนี่ยก็ส่งลงไปแล้วนะเกือบไปแล้วเหมือนกัน
ฟอร์มร้อนแรงนะฝั่งเซริวยังแรงอย่างต่อเนื่องนะเกือบแพ้นะ
เนี่ยไปติดอยู่ช็อตสุดท้ายช็อตเดียวจริงๆครับคุณผู้ชมครับแต่กลายเป็นว่าเซริวเนี่ยก็สามารถเก็บสองศูนย์เก็บสามแต้ม
แต่มันตัวแบกคนเดียวคือบิ๊กซีนะสิบเอ็ดตายสองครับผม
เข้าสู่ตารางนะครับเท่ากับตอนนี้เนี่ยเซริวจะมี
เล่นดีมาก เล่นดีมาก
สิบหกแต้มนะครับดูสายพีเกมนี้นะครับไม่ให้เขาไม่ได้ครับบิ๊กซีเมื่อกี้ฮะสิบเอ็ด kill
ช็อตตะกี้เป็นผมยกให้เป็นช็อตของไอ้นี่เลยนะ การแข่งขันครั้งนี้เลยนะไม่มีใครทำได้นะตะกี้
ติดตามเลยครับภาพ สิบเอ็ด kill ตอนนี้เนี่ยนะฮะมาจากช่วงประมาณสองนาทีสุดท้ายเนี่ยไปแล้วประมาณ
เจ็ดคนธงบีคนเดียวอ่ะ เจ็ดปะทะหนึ่งอ่ะ
สุดจริง
ที่เหลือเนี่ยก็
สุดจริงสุดจริงสุดจริง
คนเดียวอ่ะผมย้อนไปดูผมย้อนไปดูยังได้เลยจังหวะตะกี้มันมันบ้าเกินไปครับ
โอ้ เนี่ยนี่ฮะก็ดูเลยครับสำหรับ
มันเกินไปจริงฮะ
สกอร์ของสองทีมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่
ดูวะดูตั้งแต่ตอนนี้เลย
ก็เป็นทางของเซริวเลยครับที่เอาชนะไปได้ใน เกมคู่ที่สองนะครับอืม
โอ้โหคู่นี้บอกเลยว่ามีทั้งความเดือดมีทั้งความติดตาของภาพของเรานะพี่รถ บอกเลยว่าวันนี้ทางด้านของเซริวมาเข้มจริงครับจังหวะของการเปลี่ยนจังหวะของการเปลี่ยนแกนเปลี่ยนการไฟแล้วก็จังหวะของการเก็บธงในวันนี้มามากๆครับทางด้านของเซริว
อืม ใช่ครับคืออย่างที่บอกครับไม่รู้ว่าจะจะลำจะไหลอะไรขนาดไหน
โอ้โหไหลไหลจัด
ไหลไปเยอะเหมือนกันแล้วเมื่อกี้นะฮะไหลไปไกลเลยนะฮะก็เอาว่าจบแล้วนะครับสำหรับคู่ที่สองนะครับแต่ยังไม่จบสำหรับวันนี้นะยังมีหนึ่งคู่นะครับซึ่งคู่ต่อไปเนี่ยน่าดูจะจัดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ เอ แซ by Midnight Club เนี่ยจะต้องมาเจอกับทาง Over by Overshop บี เค เค เนี่ยแต่เราสองคนเนี่ยขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมารับชมต่อในคู่ที่สามของค่ำคืนวันนี้ครับ
ไหลครับ
โอ้โห เวอร์จริงอะย้อนไปดูแม่งขนลุกเลยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ฮะคุณลองย้อนไปดูดิ ของจริงจัด
ที่เราเห็น
ผมบอกเลยของจริงจัด
มาดูอยู่นะที่บอกไปครับถ้าเกิด ดี ดับเบิลยู เนี่ยแกเคลียร์
ทางฝั่งดูไว้เองจากได้ธงกันหมดเลยฮะ
ออกเลยฮะหายังไงซูก้ายืนรอโซน
แล้ว
เข้ามาก่อนเลยครับดูแล้วจงครับไปเก็บตรงมาเพิ่มเติมนะของจงเข้า
ผมไม่มั่นใจว่าทำไมต้องยืนนิ่งอะไรขนาดนั้นด้วย
อ๋อเนี่ย
มาก่อนจังหวะนี้จงไล่ไม้บิ๊กซีเล่นอยู่จงมีปืนยิงตัดให้ครับบิ๊กซีโดนต่อยยาวมาฝั่งนี้บิ๊กซีได้จังหวะอนิเมะ
ช็อตนี้ก็สวยเหมือนกันนะลมเหนือเก็บสอง
โอ้โห
ได้หรือเปล่าโอ้บิ๊กซียังเก็บได้อยู่ครับ
ได้อะ
หนึ่งละ
เขาเวอร์เลยเขาเวอร์จัด
โอ้คน
สองไป
เลย
เดียวนะเนี่ย
สองไปสาม
โอ้สาม
โอ้โห
triple kill
ไอ้เหี้ยสุดจริง
โอ้บิ๊กซี ถามจริง
ไปสี
กระสุนมัน่ลั่นละฮะอย่าบอกอย่าบอกว่าตัวท้ายอย่าบอกนะขอร้องเถอะ
สี่แล้วนะ สี่แล้วนะเมื่อกี้นี้
ไม่เอาได้ไหมยังไงบิ๊กซี
ซีไปเดือดต่อแบบนี้ไปเดือด
อันนี้ห้า
แล้วไหลต่อเนื่องมาบิ๊กซีเก็บห้าไปก่อนเก็บสกายไปได้อีกหนึ่งเลยครับแบบนี้มาต่อฝั่งนี้สตีฟยังเก็บตรงต่อ
โอ้โห
ห้าละ
มาตอนนี้บิ๊กซีแกเดือดจัดบิ๊กซีแกเดือดจัดใครก็เอาแกไม่ลงแล้วเลยครับบิ๊กซีมาด้านหลังมีทางด้านของจิปเปอร์ต่อยตัดให้แล้วบิ๊กซีแตะมาก่อนหนึ่งทีฝั่งขวามาทออานิเมะเก็บหกไปก่อนแล้วอะไรวะ
โอ้โหสุดจริง หก ไอ้เหี้ย
โอ้โ
น่ะ
เขารู้
ห
โอ้ย
หน้าที่อ่ะ
เจ็ดตัวไอ้สัตว์
โอ้ตรงนี้แกคนเดียวเลยครับบิ๊กซีเก็บชิปเปอร์ไป
เขารู้หน้าที่อ่ะเห็นปะ
ไอ้
อีก
มันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบ
เหี้ย
ไม่รู้จะหาคำไหนจะพูดกับเขาแล้วฮะ
เขาจะต่อยเขาจะสู้ไอ้นั่นก็ได้แต่เขาหยุดปุ๊บแล้วเขา
โจทานโจทานไล่มา
ใช่ใช่ใช่
มาฆ่าอีกตัวหนึ่งอ่ะโอ้โหเขารู้หน้าที่จริงๆอ่ะ
อ้าวแล้วเก็บทางฉลามคืนมาได้แล้วลมเหนือแกเทรดธงไปแล้วสิบแปดต่อสิบสามมาแล้ววิสเก็บทางโจทานคืนมา
ต้องยกมือให้เลยยกนิ้วให้เลยฮะนิ้วกลาง
ไล่ต่อเนื่องมาครับสี่สิบห้าวินาทีตรงนี้ไม่ทันแล้วเลยครับสำหรับ
ครับผม เป็นดีงะ
ดีดับเบิลยู
โอ้โห
Under สิบเก้า ครับโอ้ไปเสียอยู่ช็อตเดียวคุณผู้ชมครับบิ๊กซี
ใจจะวายพี่บด
เก็บเจ็ดไหมเมื่อกี้
ใจจะวายไหมพี่บด
โอ้
โอ้เอาเลยครับผมเซริวขนาดวันนี้เขาพลาดเขายังมีบิ๊กซีมาแบกเขาได้อยู่นะวันนี้เซริว
ครึ่งทีมนะเมื่อกี้
โอ้เนี่ยครับมาต่อลมเหนือโดนต่อยตัดมานะทางด้านของมาร์กี้มาตามสับเหมือนกันเลยครับนี่ครับบาก้าไล่ไปก่อนลมเหนือจุกลมเหนือจุกยับจุกยับยับมาร์กี้ไล่แทงมาก่อนฝั่งนี้ลมเหนือเลยเลยไปก่อนบาก้า
<laughs> เหลือเชื่อ
มาร์กี้มาถีบไปก่อนหนึ่งทีลมเหนือยื้อไว้ให้สองคนตรงนี้แทงกันเองไปก่อนนะมันดูไว้ครับลมเหนือมาแล้วระเบิดเอา
มันจริงนะคู่นี้นึกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ
หรือว่าอยู่ลมเหนือมาทำอะไรตรงนี้
นึกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ
โอ้นะฮะ โอ้ เนี่ยตอนนี้ภาพยังค้างอยู่ช็อตบิ๊กซี
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมดวลดักตารางคะแนนนิดนึง
ยังไม่เจอโลตัสไงไอ้เหี้ยเมื่อกี้นะ
ไฮไลท์ขึ้นไฮไลท์นะต้องห่วงนะฮะ
เออต้องขึ้นแล้วตรงนี้
ถ้าเจอโลตัสนี่โดนเลยนะไอ้สัตว์แต่ไม่มีโลตัสได้เฉยไอ้เหี้ยดูไว้อะ
ครับผม เซริวเซริวเออ